สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวดงอินดี้เหมือนเคยครับ มืดหน่อยนะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาการกบการเขียดครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาหาการกบการเขียดครับ จักสิหมานบ่หมานได้ครับ มืดแน่ครับ ฝนตกเมื่อวานนี้ครับเขียดออก หาการกบการเขียดนาครับนี่เจอแล้วตัวหนึงครับ มืดแล้วก็ การเองถ่ายเองนะครับ อาจสิมืดแน่ นี่ครับ บ่จักว่าพี่น้องสิเห็นอยู่บ่ นะครับเด้อ อันนี้ครับ เดี๋ยวผมสิจับเอามันก่อนเด้อครับ นี่แหละครับเขียด โอ้ยพี่น้องเอ้ยยากแท้เนาะ ทั้งอยากจับโทรศัพท์ทั้งอยากเอาเขียดครับ อ่าถ้าเบิ่งเด้อครับว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ หลายอยู่ครับเขียดมื้อนี้ครับ โอ้เอายากนะ ทั้งอยากเอาเขียดจัดการ อ่าคือสิแม่นครับพี่น้องครับหมาคืออีตัวใหญ่อยู่บ่สองตัวผู้ได้นี่ เอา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 ตัวนี้ก่อนซะ มาเบิ่งนะครับพี่น้องเอาหมูบแล้ว อืม ส่งคือแม่แบบนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาครับ นี่ หมูใหญ่ปานไหนครับ อ่าให้เบิ่งครับนี่ เดี๋ยวครับเดี๋ยว มันก่อน ยินดีแล้วเนาะครับอ่ะ นี่ ได้อีกแล้วครับ โอ้ยมันจับยากครับพี่น้องครับโน่เห็นอีกแล้วผู้ มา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 ตามมานี่ คือคือสิตัวใหญ่ไหม พี่น้องเด้อ อยู่ให้อยู่หน้าทำมาหากินแบบวิถีชาวบ้านตามภาษาผู้บาอินดี้นะครับ ตัวไหนตัวไหนตัวนี้ เห็นอยู่บ่พี่น้องเห็นอยู่บ่ นี่ เขียดครับเขียดเขียดนาครับ เขียดนาเขียดนา นี่ มา คือแม่แบบนี้ทรงคือทรงคือครับ เอาติดตาม ว่าผมสิได้หน่อยได้หลายได้อครับเด้อ เดี๋ยวตอนนี้มันถ่ายเนี้ยเนาะครับเอาแค่นี้ก่อนเนาะพอหอมปากหอมคอครับพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอน ว่าสิได้หน่อยได้หลายครับ ติดตามคลิปต่อไปได้ครับว่าผมสิได้หน่อยได้หลายไหนครับ โอเคนะครับพี่น้องครับเอาเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ